เฮ้ยฟ้าใส
เฮ้ยจีจี้ดี
ทำไมมานั่งอยู่คนเดียวขอนั่งด้วยได้ไหม
เอ้ยมาเรียน
เออเรารู้เรื่องที่โรงเรียนแข่งประกวดร้องเพลงไหม
เฮ้ยรู้ดินี่ลงแล้วจีจี้ลงหรือยัง
ยังเลยอะดิไม่มั่นใจเลยรู้สึกร้องเพลงไม่เพออะ
อืมอย่าไปคิดงั้นดินี่เชื่อว่าจีจี้ร้องเพลงเพอนะนี่เคยได้ยิน
อุ๊ยบ้าไม่จริงหรอก
อืม พี่ต้องไปเรียนละ
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกัน คุณย่าค่ะหนูมาขอพรค่ะ หนูขอให้การประกวดครั้งนี้หนูผ่านการคัดเลือกด้วยนะคะ สาธุ สวัสดีค่ะชื่อ จีจี้นะคะเป็นผู้มาคัดเลือกในการแข่งประกวดร้องเพลงค่ะเป็นคนที่เธอไว้ใจมันก็ดีเท่าไรไม่เสี่ยงเกินไปกว่านี้เพราะมันอาจจะไม่คุ้มกันอยากเป็นคนสำคัญ
สวัสดีค่ะฟ้าใสนะคะเป็นผู้เข้าประกวดการร้องเพลงค่ะ ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้
และผู้ชนะเลิศในการแข่งขันร้องเพลงครั้งนี้คือ คือ
อาจจะไม่คุ้มกันอยากเป็นคนสำคัญ
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ
คือ และผู้ชนะเลิศในการแข่งขันร้องเพลงครั้งนี้คือ ฟ้าใสค่ะ วู้
จี้ จี้เป็นอะไร ร้องไห้ทำไมอ่ะ จี้
เราไม่เข้าใจอ่ะ แบบเราพยายามทำตามแกทุกอย่างคือ คือเอาตรงป้าแกเป็น role model ของเราเลยนะเว้ย แก perfect ในสายตาเรามากอะแกทั้งสวย ทั้งเรียนกันเก่ง ร้องเพลงก็เพราะ เป็นพิธีกรคณะยังได้เลยอะแกดูทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จหมดเลยอะแต่งานนี้เราก็อยากได้บ้างอะแกเข้าใจปะ คือแบบเราพยายามทำตามแกทุกอย่าง เราไปไหว้ย่าโมเรามูตามแกทุกอย่างอะแต่ทำไมเราถึงไม่ได้แบบแกบ้างวะ อีกนิดเราแทบจะบวงสรวงตามย่าแล้วอะ
ไม่ไม่ไม่จี้จี้จี้ฟังก่อนจี้ ถ้าสิ่งที่จี้หมายถึงว่าจี้ทำตามเราทุกอย่าง มันคือว่ายาโมอ่ะ มันไม่ใช่เลยจี้ จี้ไม่ได้ทำตามเราทุกอย่าง เพราะกว่าเราจะผ่านเข้ามาได้ กว่าเราจะประกวดผ่าน กว่าเราจะชนะ เราซ้อมมาหนักมากเลยเว้ยจี้ เราซ้อมทุกวัน เราพัฒนาตัวเองทุกวัน ถ้าจี้แค่หมายถึงการว่ายาโม มันก็เป็นแค่ที่พึ่งทางจิตใจของเราอะถ้าจี้แค่พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วจี้ไม่พยายามอะไรเลย มันก็ไร้ความหมายอะไม่เป็นไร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 นะ